โอเค ความสำเร็จคำชื่นชมเราไม่พูดถึงมัน เพราะมันให้ผลที่น่าชื่นใจอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้คำแดกดัน ไอ้พวกคำถากถางหรือไอ้คำอีอีอะไรในความเป็นอเดเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
อืม ผมเป็นคนทำสื่อครับนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยแล้วมันก็ควรจะเป็นเช่นนั้นด้วยว่าไอ้ความเห็นของคนที่เสพสื่อเนี่ยมันไม่ควรจะออกมาในทางเดียว
อ่า หีดัดจริตว่าแนวว่าทำแหมทำเป็นพวกอเดหี
<laughs> ผมว่าสื่อที่แบบมีแต่คนชอบอย่างเดียว
อะไร
หรือในทางกลับกันมีแต่คนเกลียดอย่างเดียวนั่นน่ะเป็นน่าจะเป็นสื่อที่แปลกประหลาดเพราะว่ารสนิยมความเชื่อความชอบของคนในโลกนี้มันต่างกันมากไงฮะ
อืม
เพราะฉะนั้น ประการแรกก็คือเป็นเรื่องธรรมดามากเลยที่สื่อของเราจะถูกคนมองทั้งสองฝั่งนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือ
ฮะ
มันผ่านชีวิตผ่านการทำงานมาระดับนี้ครับนะ
อืม
มันแยกแยะออกนะครับว่าความคิดเห็นชนิดไหนเป็นสิ่งที่เราควรจะใส่ใจในขณะเดียวกันความคิดเห็นแบบไหนควรจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องไปแคร์นะครับเพราะฉะนั้นผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมไม่อ่านพวกกระทู้อะไรต่างๆในเว็บไซต์ยอดนิยมเลยผมไม่อ่านผมยืนยันได้ไม่เคยอ่านดราม่าอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้อะไรจากไอ้พวก
นั่น อืม
คำความเห็นแล้วก็คำวิจารณ์คอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยผมรู้สึกด้วยซ้ำว่าทุกวันนี้สังคมเราเป็นสังคมที่
อืม
ช่างเม้นต์กันเกินไปอ่ะ
อืม
แล้วความเห็นส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้คิดด้วยเราก็เลยเป็นสังคมที่แบบโหมีคนขยันออกความเห็นกันมากเลยแต่สิ่งที่เป็นความคิดเห็นนั้นน้อยมากเลย
ตอนเนี้ยผมอยากจะ